ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ถ่ายรถไถเหมือนเดิมนะครับ ก็นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรเนาะ ก็พอดีวันนี้ผมมา แต่งกิ่งต้นยูคานะครับนี่แต่งกิ่งต้นยูคา เป็นยูคา ยูคาพันธุ์นะครับเป็นยูคาพันธุ์ที่ ยังไงล่ะที่เขา ทาบกิ่งมาหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับแต่ผมซื้อมาต้นละ4 บาทนะครับนี่ ตัวนี้ก็ตัดขายไปเมื่อตอนต้นปีเนาะ ก็ที่เห็นกันอยู่ที่ผมใช้รถไถเดินตามขนเนาะครับ ก็ตัวนี้วันนี้ผมมาแต่งกิ่งนะครับนี่ก็แต่งกิ่งไปวันนึงที่นึงแล้วครับนี่ ก็พอดีมันคัดอีกนะครับมันคัดเองมันเลยนะครับนี่ ครับแต่เดิมผมเอาไว้5 ต้นใช่ไหมครับนี่ตอนแรกนี่มันใหญ่เท่ากันนะ นี่ครับพวกนี้มันใหญ่เท่ากันนะครับพวกต้นยูคาพวกนี้มันใหญ่เท่ากันเลย แต่มันจะคัดออกเองของมันอีกนะครับอีกทีนึงเราก็ ตัวนี้คือมองได้ชัดเลยนะครับนี่ คือ2ต้นนี่ยังไงก็ ไม่โตแล้วครับนี่เราก็ตัดทิ้งไปนะครับก็เอา3ต้นนี้ครับนี่ ครับเอา3ต้นนี้นะครับนี่ ครับสาเหตุที่ผมเอาไว้หลายหน่อเนาะ ก็เดี๋ยวมันจะคัดอีกทีนึงนะครับตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็ได้แค่3นะครับตัวนี้อันนึงตัวนี้หนึ่ง สองต้นนี่ต้นนี้เอาออกกับต้นนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ผมก็ ตอนบ่ายนะครับนี่ออกมาตอนบ่าย ข้าวก็ แถวบ้านผมมันฝนตกแรงเท่าไหร่น้ำมันก็ไม่ค่อยมีเนาะครับนี่ ก็เลยมันข้าวมันเลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ก็ ปีนี้ก็ได้เท่านี้ก็พอแล้วครับ <laughs> ฝนมาช้าเนาะ อันนี้ครับผมก็แต่งกิ่งมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับนี่ อันนี้ครับตัวนี้เป็นไอ K62 นี่ครับเห็นยูคาไหมครับนี่ เห็นใบไหมครับมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ แต่สูงเท่ากันนะครับสูงพอๆกันตัวนี้ก็ประมาณ5 เมตร ต่อ K62 ก็ประมาณ5 เมตรครับตัวนี้เป็น K64 นะครับนี่ตัวนี้เป็น K64 เอ้ย <laughs> ไอ พัน HC นะครับพัน HC ไม่ใช่ K64 <laughs> ตัวนี้ K62 นะครับนี่ตัวนี้ K62 ตัวนี้ HC นะครับ ตัวนี้เป็นพัน HC ซื้อมาต้นละ4 บาทเหมือนกันตัวนี้ก็ต้นละ4 บาทนะครับผมซื้อมาปลูก ก็ตั้งแต่สมัยผมอยู่กรุงเทพเนาะ ซื้อนานแล้วครับหลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วครับก็ตัดขายไป ทีหนึ่งแล้วนะครับนี่ตัวนี้เป็นตอสองนะครับนี่ ครับเป็นตอสองก็ เมื่อก่อนมันมีอีกแถวหนึ่งตรงนี้นะครับนี่เมื่อก่อนมีอีกแถวหนึ่งตรงนี้ ก็ผม มองดูแล้วมันถี่เกินเนาะ มันถี่เกินผมก็เลยเอาออกเอาตรงกลางนี้ออก ไอ้แถวหนึ่งนะครับ ให้มันเหลือ แต่เดิมมัน2คูณ2นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็น4คูณ2นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับฝั่งนี้2เมตรนะครับ ส่วนไปทางนี้ ไอ้4เมตรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครจะปลูกต้นยูคานะครับ ก็แนะนำว่าให้เราไปดูทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกก่อนนะครับ ว่ามันขึ้นทางไหนลงทางไหนนะครับ ผมจะปลูกให้ไอ้ร่องใหญ่นะครับร่องใหญ่นี่ สมมติว่าทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมก็จะปลูกแบบนี้เลยครับนี่ จะเอาไอ้ร่องถี่ไปฝั่งนี้เนาะ ร่องถี่ไปฝั่งนี้แล้วก็เอาไอ้ร่องใหญ่นี่ ไปตามแนวดวงอาทิตย์นะครับ ไปตาม ดวงอาทิตย์นะครับนี่ ครับทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ทิศตะวันตกอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ แล้วก็ ยูคามันจะไม่เป็นเงาเนาะมันจะไม่เป็นเงาบังกันนี่ครับ แล้วก็ดวงแสงมันจะสาด ลงพื้นได้ตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็นว่างั้นเถอะครับ แสงมันจะสาดลงพื้นได้เช้ายันเย็นเลยนะครับ มันก็ทำให้ยูคาไอโตเร็วนะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้เป็นสูตรผมเนาะ ก็เขาปลูกกันยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าหน้าแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับสำหรับผมนะ ให้แสงมันลงพื้นได้เนาะ ถ้าใบมันเป็นเงาบังกันนี่มันก็อาจจะทำให้โตช้าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับก็ยูคาไม่เยอะนะครับยูคาปลูกไว้แค่ตาม ท้ายนาทำ ยังไงล่ะแบบที่มันตรงนี้มันปลูกข้าวไม่ได้เนาะครับนี่ เมื่อก่อนเคยปลูกข้าวตรงนี้นะ แต่ว่ามัน ส่วนใหญ่หญ้ามันจะขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นหญ้ามาหลายปีแล้วก็เลยแตงโมก็เคยปลูกนะครับนี่ ตรงนี้ก็เคยปลูกแตงโมอยู่ แต่ปลูกแตงโมได้ผลดีอยู่ได้ ออกลูกดีนะครับ ดินแบบนี้ออกลูกดีอยู่เป็นทรายนะครับ ทรายออกดำๆนะครับทรายออกดำ แล้วก็ออกจากปลูกแตงโมผมก็มาปลูกมันนะครับ หลายปีอยู่ มาปลูกมันมันก็ เป็นหัวดีนะครับ มันเป็นหัวดีอยู่แต่ว่า มันปลูกหน้าฝนไม่ได้เนาะ มันปลูกมันหน้าฝนไม่ได้ เพราะว่า ยังไงล่ะดินมันไม่ถึงกับมีน้ำแต่ว่ามันจะแฉะนะครับ ดินมันแฉะ มันก็เลยทำให้มันเน่านะครับ มันเน่าผมก็เลย สุดท้ายก็มาลงที่ยูคานะครับ แต่ยูคานี่ได้ไม่มากเหมือนอย่างอื่น นะครับยูคาได้ไม่มากเหมือนอย่างอื่น แต่ว่า คือยังไงล่ะ เราปลูกยูคานี่มันก็เป็นเหมือนกับเงินฝากใช่ไหมครับ เงินฝากแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ แบบไม่มากนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าปล่อยไว้แบบไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้มันถ่วงราคาได้นะครับ นี่ ครับไอ้ต้นอันนี้มันจะไม่เหมือนใครเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกมันพวกอ้อยพวก อะไรล่ะหลายอย่างพวกพืชผักพวก ข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับตัวนั้นมันจะถ่วงราคาไม่ได้นะครับ คือเรารอราคาไม่ได้ว่างั้นครับ คือถึงเวลาขายก็ต้องขายนะครับ ถ้าไม่ขายก็คือเน่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ยูคานี่คือ เราถ่วงได้นะครับ คือถ้าราคามันไม่ขึ้นเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันเท่าที่ผมดูมาหลายปีนะครับ มันจะขึ้น ไอ ตอนที่เขานี่ครับ ไอช่วงนี้แหละครับนี่ช่วงนี้ราคามันจะแพงเพราะว่าไอ ยูคามันจะไม่ค่อยเขาจะไม่ค่อยตัดเนาะเขาจะไม่ค่อยตัดเพราะว่ามัน อยู่ตามไร่ตามนาอะไรอย่างนี้นะครับ มันตัดไม่ได้นะครับนี่ เขาก็เลยราคามันก็เลยขึ้นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมาไถร่องอยู่นี่ครับเดี๋ยวร่องพวกนี้เดี๋ยวปีนี้ผมจะไถให้ดินมันแห้งกว่านี้ก่อน ตัวนี้ดินมันยังอ่อนอยู่นะครับนี่ดินยังหลมอยู่ ถ้ามาไถก็คงติดลมนะครับ คงติดลมต้องรอให้ดินแห้งกว่านี้ก่อน ก็รถไถใหญ่ก็ไถไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรถไถเดินตามอย่างเดียว เพราะว่าผมทำร่องไว้ ตรงหัวตรงท้ายนี่มันไม่มีที่กลับรถเนาะ มัน สุดไอ้นี่เลยขอบเลยนะครับ ขอบ ที่เลยนะครับ อันนี้ครับก็ ยังไม่ถึงปีนึงก็โตอยู่นะครับนี่ ประมาณ8 เดือน นะครับ ประมาณ8 เดือน ก็ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่ นี่ครับเป็นเงินฝากอีกทางนึงนะครับ นี่ใครที่จะปลูกนี่ก็ดีเลยต้นยูคานะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเป็นรายได้แบบว่ายังไงได้เยอะๆนะก็สู้มันไม่ได้นะครับมันสำปะหลังจะดีกว่า แต่ว่าถ้าเอาแบบลักษณะแบบว่ายังไงล่ะ เป็นเงินฝากไว้เนาะแบบ ไอ คือขายตอนไหนก็ได้เอาไว้ 2-3 ปีก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แบบไม่มีเวลามาดูอะไรนี่ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปลูกไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งยาวเลยนะครับ ผมปล่อยทิ้งยาวเลยไม่ค่อยได้มาสนใจ นะครับนี่ ก็ ถือว่า พอได้อยู่นะครับ ถึงไม่มากแต่ว่าก็ยังได้อยู่ อันนี้ครับ ก็สาเหตุที่ปลูกยูคานี่เมื่อก่อนผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ผมเคยไปอยู่จันทบุรี เคยไปอยู่จันนี่ ไอ ประมาณ 7 ปีนะครับ ผมอยู่จันทบุรีประมาณ7 ปี สมัยก่อนผมไปกรีดยางเนาะครับ สมัยก่อน คือตั้งแต่สมัยไอยางราคาแพงเนาะครับ เพราะว่าไอฐานะไอบ้านผมนี่คือ ยากจนนะครับ ฐานะยากจนก็เลยไปแบบ ยังไงล่ะพ่อแม่พาไปอะไรนะครับ พ่อแม่พาไปก็เลยไปแบบตั้งแต่ยังเด็กเนาะครับ ตั้งแต่ยังเข้าโรงเรียนอยู่ป.4 เนาะครับ ผมไป ก็ปรากฏว่า 7 ปี อยู่จันทร์ 7 ปี แล้วก็ไปอยู่ระยองอีกประมาณ 3 ปีนะครับ ไปอยู่ระยองอีกประมาณ 3 ปี ก็รวมๆแล้วตกไป 10 ปีนะครับ ถึงได้ไอ้โค้งกลับมาบ้านนะครับ นี่ ก็สรุปแล้วไปไม่พ้นบ้านนะครับ ก็ไปถึงไหน จะไปทำงานที่ไหนดีแค่ไหนก็สรุปแล้วไปไม่พ้นบ้านนะครับ ก็ได้วนกลับมาบ้านเราเหมือนเดิมนะครับ นี่ นี่ครับ ผมไปมาทั่วนะครับ แต่สรุปแล้วก็ได้วนกลับมาที่อยู่บ้านเกิดเหมือนเดิมนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ไปจนไอ้เพื่อนจำหน้าแทบไม่ได้นะครับ กลับมา <laughs> แบบขาดหายไปตั้งแต่ยุคสมัยที่ไอ้โทรศัพท์ไม่มีเนาะ ไอ้โทรศัพท์แบบไม่มีหน้าจอแบบนี้นะครับ แบบเป็นปุ่มกดนะครับ ไปตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเนาะ อันนี้ครับ แถวนี้มันก็เป็นพันธุ์ H4 นะครับ นี่ ก็เริ่มแตกแหนงดีอยู่นะครับ หญ้าก็ใบมันเริ่มลงมาคลุมหญ้าแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะแต่งกิ่งให้สักนิดสักหน่อยนะครับ ไปทีละหน่อยทีละหน่อยไปเรื่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับ มาดูคลิปบ่นให้ฟังนะครับ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปบ่นให้ฟังนะครับ นี่ โอ้ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอแรกที่ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันกับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับ ผมเอาไว้แถวหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ ตอแรกเลย ดูความใหญ่ โอ้ ดูขาครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ ตัวนี้คือตอแรกพร้อมกันกับตรงนี้นะครับ พร้อมกันเลย แต่ไม่ได้ตัดนะครับ นี่นะครับ สูงครับ ประมาณ 15 เมตร ประมาณ 14-15 เมตร นี่ครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิปครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ